สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสว่างยามค่ำๆเนาะกับมาดินน้ำน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าอีกคือเก่าเพื่อนพี่น้องกะ เพิ่นมาเนาะมื้อนี้อัน คือว่าเพิ่นสิอยู่เป็นเดือนพุ่นก็คือว่ามาไวเนาะก็มาดินน้ำเพิ่นก่อน ป้าพ่อแม่พี่น้องสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นเฮือนเพิ่นเลย
สบายด
ปีาโทยืนกอดเอิกอยู่พุ่น
พ่อ้แม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวบุญหลายก็มาหาน้องมะนาวเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องคือว่าเห็นน้องเพิ่นมา
มาเอาของฝากได้นี่นะ ขอขึ้นเฮือนหน่อยเด้อน้องมะนาว
มาใหม่ เนาะพี่น้องเพิ่นไปวันอาทิตย์แต่ว่าวันจันทร์มาเนาะเป็นจั่งใดเนาะคือว่ามาเนาะ
อืม คือมาไวแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปถามเพิ่นก่อน สบายดีเด้อเอื้อยเฮ็ดกินไปช่างอะนะ
ว่าสิแกงหอยเหรอ
เก่งหอยเออน้องตือบ่ไปหา
ว่าไปหน้ากับแม่บ้าง เช้านี่
<laughs>
ตัวชักหอยแล้วหมด
เออ
สบายดีน้องมะนาว
มา ละอันรับของฝากแล้วเจ้าว่าสิซื้อของฝากมาให้เอื้อย
พี่น้อง
อยู่เนาะเออมีมีอย่างแน่ค่ะ
มะม่วง
มะม่วง
มะพร้าว
เอ้าคือได้หลายแท้ไปมื้อเดียวนึง
หมักเปิ้ลหมักนั่นหมักชดา
อืม เอื้อยมีของฝากมาให้เจ้า จะมักอยู่บ่แบบนี้
มาอยู่
สบายดีน้องมะนาว
<laughs>
มาอยู่
คือมาไวแท้นาง
มาไว้แล้ว
ปิดพี่ช้างจะมาไวแท้ว่าสิไปดินน้ำอยู่
อืมคือว่าหากนไปวัน
เออ
เมื่อวานนี่
เคยว่าสิไปอยู่ถ้าเจ้าบ่มา ไปน้ำหลังบ่ะ
หืมบอกได้ว่าเป็นหยังคือมาไวแท้
หมอไปไหนมาเนี่ย
โอ้เพิ่นให้มา
อืม วันที่ได้เป็นเหตุไปป่ะนี่
ไม่ใช่ปะ
เออ
ไม่ไปมีเอาใบยาไปยื่นเอาชื่อ
เอ้า โอ
เอ้อ
เพิ่นบอกจั่งซั้นบ่
นะ
แต่ตอนไปก็ได้กวดได้หยังใหม่บ่บัดนี้ตอนที่เจ้าไปน่ะ
ประมาณ
อืม แล้วจั่งใด
ไม่ได้ชื่อใบไหนเด้อ
เออเออบ่ยากดอกอะนะ คำร้านค้าเพิ่นสิเอามาคำร้านค้าเพิ่นบ่ได้เอามากะ บ่มีบ่ได้ซื้อ คือซื้ออยู่ร้านจีนได้นี่
นี่จะเป็นเด้อ
บ่บ่กินในแต่เว้น
ไอ
มันหมัดคอ
คือว่าแล่นบ่หวังแลงนี่ เจ้าแล่นไปหยังอะน่ะ
ไปนาบ่
ฮะ
สิไปไสก็บอกกันก่อนแหมไผสิแล่น
คือว่าโตนซาน เปลี่ยนแข้งหักบ่เนาะ
เซาแล้วบ่ตีนจั่งโตนบ่ยันแข้งหักบ่
เจ้าเลย
อย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ แข้งหักแล้วบ่มีเงินรักษาได้
แม่น
โตลงไปหานโอ้ยไม้เสียบขาจักเสียบจังใดแหล้วบ่กล้าเบิ่งได้ผู้ใดผู้สิถอดออกให้ก็ได้ เจ้าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อหลุดชานเด้อ
ทีนี้ว่าสิหาคนมาแปลงให้
แต่หยังอะนะ
แต่แอมมันน่ะแอมมันน่ะแอมมันสีเขียวสีแดงอวยทั้งนั้นเรากดบ่ได้
อืม ไม่ได้เฮ็ดจั่งใดซะไผเฮ็ดให้
ไม่อวยมาไหมอวยมาครั้งนี้อยู่กดได้ที่อวยเจได้เขากดชื่ออยู่
อืม อืม อืมอืม
กดทั้งกดมัน
เออ
บ่น้องมะนาว ตอนสิมาน่ะแม่จีน่าบ่คิดฮอดบ่หากะไป
ยอดอยู่
ได้บอกเพิ่นนะบ่ตอนมาน่ะบอกคัก
มีผู้เอามาชุกได้ไหมนี่
เอ้าผู้บ่าวคนใหม่บ่
บ่าวทางใดอีกไปยามใดก็มีแต่ผู้บ่าวแท้
ว้าว อยู่เมืองจีน
คนเก่าอันที่มาตอนนั้นน่ะบ่
เออ
แม่น
โอ้
โทรหาเพิ่นบ่เพิ่นจังมา อืมเพิ่นเพิ่นซื้อของฝากให้อยู่บ่
ฮะ
เพิ่นซื้อหยังให้แหน่เพิ่นตอนน้องมะนาวสิกลับบ้านน่ะ
ชื่ออะไรอยู่กินไปเลยอย่ามา
เอ้
อ
ทางไปเลย
าข้อยน่ะมาต้อนเจ้า
ืม
เจ้าว่ามาสิซื้อมักซิดาใหญ่มาฝากได้บ่แหละ
มีนอกกีฬานะ
อืม
อยู่นอกพุ
เอาม่วงมาให้กินเลย
อืมไปเอาบ่สว่าง
ว่ากินยามค่ำยามคืนบ่พา
เอาเลย
บ่บ่บ่เจ็บท้อง
กินมื้ออื่นก่อนเจ็บท้องเจ็บไส้หั้นเฮ็ดจั่งใดกินซุป
เอาไว้ให้น้องเตอกินแหน่
ข้าวไปจ้ะ
มื้อเช้าจั่งกิน
เขาสีน้ำมันด้วยค่ะเจ้าเขาเนี่ย
ยังอยู่บ่ข้าวนะ
แม่เอาไว้เอาไว้
ส่ำนั่นแหละ
จักหน่อยก่อนเว้าให้นางดีนำกันก่อนเห็นว่า
มันยินมัน
โอ้
กินกับข้าวกินมั่งๆข้าวแท้
เออข้อยอยากรู้คือมาไวแท้น่ะ
เออ
เอาไว้
เที่ยวม่วน อยู่จักสามสี่มื้อก่อนเป็นหยังคือมาไวแท้
ม่วน มาไว้เขียงมา
ได้กินนะบ่หมูกระทะไปน่ะ
ไปกิน
โอ
มีห้ยังแหน่หมูกระทะอยู่บ้านเพิ่น
ได้
มีแซ่บไร
เออบ่ได้คือบ้านเราบ่ มีบ่กุ้งใหญ่ๆน่ะ
ปรุงใหญ่ชำ
อื
บ่น้องมะนาว
ม
ไปรอบนี้บ่ม่วนบ่คือมาไวแท้คือบ่อยู่จักสามสี่มื้อก่อน
ม่วน
เอาคือมาไวแท้น่ะ
โอ้ยพามา
เออเจ้าไปพุ่นเจ้าก็บอกตามหลังฟังความอยู่บ่
มันกวมอยู่
โอ้เฮ็ดเวียกได้ถู
ตำหุงให้ได้เสียแซ่บ
อื
อืมเจ้าไปเจ้าก็ได้ถูเรือนให้แม่จีน่า
ม
อยู่หน้ามันเสียก็ได้
อยู่บ่
เออๆเดี๋ยวสิไปเอา
เว้าแล้วถามไปทางใหม่ โอ้ยเนาะ
เงินแก่เบิดแล้วบ่
มันเก่ง
มันห่าวเบิดแล้ว
เอาก็ในไปบ้านได้ได้เลย
เออ
ตัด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 ให้แม่กินนี่แม่
เออๆเอื้อยบ่มีแบ้เอื้อยขายเด้
นี่แม่เด้อ
เออ บัดเลี้ยงแบ้ก่อนสิไปเอา เอาให้แบ้กิน โอ๊ยปวดขาเด้
เจ้ามาฮอดจักโมงอะน่ะ
ลูกจะไปใช้บอกคุณยิง
นานถามไปทางใหม่ตลอด
ผู้ชาย
ใหญ่เลย
ใหญ่แล้วใกล้สิได้ลูกไผ่แล้ว
อืม
เออถ้าไปอันแกเด้อ
ถ้าเอาผัวแล้วกัน
เอาเลย
เอาเลย
อยู่ไสอันนั้น
อยู่ประเทศจีน
ว่าเว้าไปฉันได้เป็นเศษเป็นสาว
อเมริกา
อ่าน
เอาผัวคือบ่มาแต่งสาวผัวน่ะฮะ
เว้าไปเลย
มาแล้ว
อ่าบ่บอกเอื้อยแท้ผัวเอาผัวมากะ
บอกแต่เฮิง
บอกตอนใดอะน่ะ
เอาให้ว่าเขาเอาไปแล้ว
อืมเอาก็บอกแม่สิมาผูกแขนให้บัดนี้
โอเคเลยดิโอเคบอก
พอแล้วผูกกับผัวพร้อมแล้วว่าสิผูกคนเดียว
อ่านหกโมงแล้วบ่ติ๊กตอกติ๊กตอกเลย
แม่น
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ
เป็นสัญลักษณ์ของ
ส่องใดก็มีเบิด
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ตอนนี้เอ้าเปิดดังแท้น่ะ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
บ่ได้ยิน
ติดลิขสิทธิ์
ว่าจังไดเอื้อยเพิ่นคือมาไวแท้
สบายดีเด้อเอ้ย
สบายดี
โดย
มาแล้วปะมันแดนมันนั่นแหละก็ว่า
อยู่พุ่นบ่
อืม
เรียนอยู่พุ่น
อืม
แม่นอยู่พุ่น
ป้าด
ไปกวดเช้านี่โดนมั่งแต่เพิ่นว่าบิดต้องบิดเจ็บท้องว่ะ
อืม
ให้เพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะตัวชิด
อืม
เข้าห้องน้ำเนาะ คนผู้นึงแล้วเคยไปห้องหมอคือกันว่า
อืม
อันพี่น้องจะบ่เลนไปนั่นว่ะเออล่ะว่ามั่งแต่ยืนถ่ายอยู่
อ่า
ห้องน้ำแท้เพิ่นไปได้ล่ะว่ะ
อืมยังดีที่คนบอกเนาะ
เออ
อืม
เดินไปเลยแล้วล่ะหาเป็นช่องชั่วโมงพุ่นไปจักแล้วว่ะ
แล้วเจออยู่
อืม
จนว่าหาแจ้งตำรวจตำรวจให้หาให้เรา
ไสบัดนี้ ป้า
อื ม
แน่นเพิ่นดีน้ำรถน้ำเด็ดน้ำมันเนาะเราจึงมาเองว่ะ
เธอ อ๋อสาเหตุที่พามาไวคือว่าเพิ่นแล่นอยู่พุ่น
เนี่ยอยู่พูดได้
ตาเพิ่นเดียวเบิ่งแม่ตา
เอามากินอีกโหลดใช่ไหมวะ
เอ้า
<laughs> อ่า
เนาะ
เด็กโหลดใช่ไหมตีแม่ชาตาว่ายุดยุดว่ะ
อ่าเจ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้นกว่าเป็นเศษเป็นชาวอย่าเฮ็ดแบบนั้นเด้อผู้บ่าวบ่มักได้หั่น เห็นบ่เอ้ยบอกนะแต่เอื้อยยังบ่ได้ตีแม่
เจ้าไปพุ่นเจ้าแล่นเฮ็ดหยังนางเจ้าบ่ย้านรถตามบ่บ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาเดะเพิ่นจับไปขังคือปลากระป๋องเลยค่ะ
เออ
ชักยาชงเข็มเพิ่นเอาไปพูด
เออ
บ่ย้านค่ะข้างเลย
เจ้าก็อย่าไปกว่าเจ้าบัด
พังแล้วจะไปบ่บอกบ่กล่าวเนาะ อันนี้มาฮอดเรือนก็แล่นโลดคันเจ้าบ่แล่นก็แม่ก็บ่ใส่ได้โซ่นี่
เออ
นั่งหากำลังเว้าเรื่องพื้นยาเอาให้กินตรงเวลาไม่ดีนั่นืเว้าเลยเบิ่งนะห้ามทางหน้าว่ามันสิโหลดชาติน่ะดู
อ ม
ล้างหอยล้างเหี่ยก่อนเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นบอกก่อนนี่ติงน้อยล้างเฮาล้างหอยก่อนเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
หยุด โดดลงเลย
อืม
โอ้ย
ได้ไปทันอยู่ใช้บัด
ทำอยู่หั่นแม่ควันน่ะ
ซื้อขนมนะ
ใคร ใครอยู่ไปทันอยู่หันค้ายันไปบ่จักหยุดน่ะเนาะ
ขนมมาให้แน่
อืมไปท่านอยู่ห้านข้าวออกมาทางห้านข้าวเอาขนม
คันว่าสิไปทางใดคันเจอร้านค้าเพิ่นหยุดใครอยู่ยันเพิ่นบ่หยุดน่ะเนาะแม่
เอาขนมเขาชมเด้อ อืมแม่ติงน้อยว่าอย่าไปเอาของเพิ่น
มาซื้อฝากเจ้า
อืมอันนี้บ่
นะเพิ่น
โอ้ยขอบ
ซื้อมา
ไปเอาไป
มกขอบใจ
ฝากนั่น
ชี้ตำรวจจับได้แบบนี้ว่าจะไปเอาของเพิ่นว่า
หลาย
อืมถ้าจะเอาของเพิ่นเด้อ
โดดเข้าหน้าห้างเราดึงเอาแล้วได้ขนม
ไปไปเอาของเพิ่นบ่มีเงินจ่ายเพิ่นก็ลุบทึนแล้วเว้า
มีอยู่
ๆเพิ่นจับติ
อืม
อ่า
เอามายังไม่บรรทัดนี่ อื
มาเบิ่งรถบ่
มจังพอจังพามาไวเนาะ
คืนนี่ก็นอน ตื่นขึ้นแต่เช้าโมงเหรอตื่นชิดนางเผาเพิ่นแต่เช้าโมงเหรอวะ
โอ้
อืม
บ่ได้นอนเลยเหรอวะ
<laughs>
ท่านเนี้ยอยากไป
อ่า
เด้อ
แม่บ่ไปนำแล้วแบบนั้นเนาะ
มาทางนี้
อย่าหรอก
มาเอา
เพิ่นอายอยู่จักหน่อยเพิ่นก็มาเอา
ให้เพิ่นก็มาเอา อ่าย้านเพิ่นว่าจักย้านอีหยังจักน้องชายย้านอีหยัง จักว่าเจ้าสิตีแล้วบ่จักเราจังย้าน
ฮะเจ้าเบิ่งแหน่ท่าจะนั่งเจ้าว่าเป็นตาย้านคือหยังนั่งดีๆน้องย้านเด้
กินกินแล้วบ่เข้านะ
คนผู้งามไผสินั่งแบบนี้
ชักยาให้ชงเข็มยังบ่ลงยังบ่นอนน่ะตูชิด
อืม
จะลงนั่งก็นอนได้เหรอวะ
เพิ่นชักให้บ่ได้นาง
ขากด
สักก้น
โอ้บ่ได้เจ็บบ่
อืม
เจ็บ
เออไปใช้ยาหม่องจะไปใช้บ่จ้ะ
อืม
ใส่ให้อันเพิ่นซักแล้วก็ยาหม่องทาให้บ่ให้อัน เลือดก้อนมันจังบ่เจ็บมันจังบ่ช้ำเด้
เออชื่อเดี๋ยวก่อนมาให้เร็วมาละ
เลือดก้อนในไสถ้าเอื้อยไปตลาดสิซื้อมาให้ดอก
อืม เราเดือดก้อนว่าเดือดก้อนได้บัดนี้
เด้อหมูเด้อ
อืมอืมเลือดหมูบ่บ่มักบ่เลือดงัว
น้ำ เดือด
มันง่วงก็กิน
เลือดงัวเลยแซ่บไปมื้อนั้นน่ะเลือดงัวเบิดพอดีเอาเลือดหมูมื้อน่ะ เลือดหมูสิแซ่บกว่าเลือดหมูบ่แซ่บ
ตอนเจ้าแล่นตอนแรกไงเจ้าสิไปใช้คือแล่นบ่นาง ฮะ
เนี่ยไปดิ
ไปดินก็บอกแม่ยิบเจือแล้วว่าเนาะหั่น
แล่นมีแต่ห้านค้าเฮือนแม่ขวัญน่ะบัดแล่นไปเฮือนนั่น บ่จิตแล่นของเราออกแต่เฮือนบ่จิตไปจังแล่นออกทางนู้นนะครู
หาหมูนะ หาหมูผูกแขนว่ะ
โอ้ยเนาะ
อื
อยากไปก็บอกหมู่จับเจือแล้วว่าขี่รถพากันไป
ม <coughs>
ยันเป็นโทษ
สิไปผู้เดียวแบบนั้น
ยันเป็นโทษแล้วนะวันนั้นตู้ชิด บ่ไหวเนาะ
เออนี่ว่าอยู่บ้านเฮาเนาะแม่น
เนาะไปฮอดพุ่นบ่แม่นเมืองเฮาช้ำแล้วว่ะอยู่พี่ก็คือกันแน่ล่ะว่าคันไปก็บ่จักที่แล้วว่ะ
แม่นแม่น อยู่พุ่นบ่อยู่บ้านเฮายังว่าเมืองลาวหากันง่ายแต่ว่าอยู่พุ่นบัดจักสิไปหาใช้รถรางมันก็หลายแหม่
อืม อืม อืม
ก็แม่นอยู่
นั่นรถก็หลายแล้วตู้ชิดแต่ตายหาใช้บัดนี้เฮ็ดเป็นโทษแม่น้องมะนาว
อยู่บ้านเฮาบัด
อืมบ่ได้
โลดบัดนี้แล้วว่ะ
แม่นแม่น
เพิ่นไปท่านอยู่ไสก็เพิ่นว่านะ
จักท่านเดี๋ยวมีคนบอกเลยหาเฮิงเติบเป็นช่วงชั่วโมงพุ่นจักแหละเพื่อสิหาเห็น ได้ถามเพิ่นเห็นอยู่ว่าข่อยหาเจ้าเห็นอยู่ดีเพิ่นดีมันเพิ่นรถเด็ดแนวนั้นแหละเนาะ
อืม
ของคนดี
โอ้ยเนาะผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งลี้ก็มันก็บ่เฮ็ดง่ายแล้วเฮ้ย
ของเพิ่นว่าไปฮอดหมอแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบิดเจ็บท้องได้ล่ะก็
แผนสูงขนาดน้องมะนาวเนาะ
ใครอืม เฮาบอกบ่ได้ปิ่นลังแค่ล่ะว่ะปิ่นลังแค่ห้องน้ำของมันยิงห้องน้ำมันยิงล่ะว่ะ
อืม อืม
บ่ได้จังคัดคักล่ะว่ะ
บ่เพิ่นน่าสิ
อืม
คันเออ
ให้ทางเอื้อยเบิ่งให้ทางเพิ่นไป
อืม
เซ็นอิหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายพาไปเข้าห้องน้ำมันก็ค
เออ เออื
อว่าแหละเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำมาบ่ได้เบิ่งห้องน้ำนะปิ่นลังแค่เพิ่นน่ะเพิ่นลอยออกในห้องน้ำแล้วไปเลยล่ะว่ะ
อืม
อืม
แต่บัดนั้นผู้อันเคยไปหาแพทย์หาหมออันอันไปหมอที่เวชนำกันน่ะพี่น้องจะบ่แล่นไปกินนี่ล่ะใช้เราอ่ะ
อืม
แม่นไปแล้วเราอ่ะ
ดีทอเพิ่นเห็นว่าไปนำกันเพิ่นจังบอกเนาะ
หาเฮิงเติบเราอ่ะ จึงไปหาแจ้งอันพมตำรวจเวียดเราอ่ะ
อืม
เบิ่งแหน่เราว่านะตายจังไหนเป็นโทษได้ดอก
แม่นแหล้วเนาะ
<laughs> เนาะไปแบบนี้
แต่อยู่บ้านเราก็ยังบ่จักความหาเนาะ
อืม
อืม
จักสิไปทางใดอยู่พุ่นบัดโอ้ยมีแต่รถเนาะยันถูกจับไปขายไปหยังอีกเนาะแม่
ตายจักเป็นไหนจังรถเหยียบรถหยังแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
รถลายโดดใช้รถในร่างเขา
นั่นแหละเทื่อบัด
เวลาแล่น
เจอน้ำข้าวไปกินได้น้ำข้าวนะ
อืม
เวลาแล่นบัดมันสิจักว่ารถแล่นเนาะ
บ่จักแล้ว
จึงย้านตัดหน้ารถหน้าหยัง
แต่โดดเฮือนนี่ว่าตู้ชิดว่าบ่ย้านเจ็บบ่กี่ว่าโดดยนต์แน่เพิ่นน่ะเออแบบนี้ก็เป็น
อ่า
คิดว่าโดดยนต์เนาะ
อืม
เจอเจ้าข้าวมากินนะ
สิเจ็บสิปวดซั่นของในโดดยนต์เพิ่น
เออ
ตู้ชิดว่านั่นน่าจะเบิ่งหนังหลายเขาเห็นเขาโหลดยนต์จะละว่าโหลดยนต์นำเขาแล้วอะ
อืม
จักเป็นจั่งใดจิตใจเนาะ
มันน้องชาบ่ไปใช้ใครแน่ล่ะวะนี่ไปแล้วว่ะ
อืม
อืม
ยาคือได
แม่นั่นน้องสาวเพิ่นหั้นก็อยากไปนาแล้วก็อยากไป
อืม
ซื้อขนมร้านค้าแล้วก็มาดอกเพิ่นน่ะ
อืมนี่ไปเลยนี่
อืม
อืม ระวังแต่แนวแข็งนะอย่างแน่เพศหมอเขาบอกเราตัวชิดยันมันอยากให้แห้งดึกใจแม่บัดบอกให้เรา
เนาะ
แม่นๆเอาไว้ไกลๆเด้อ
แม่น
อืมเวลาเพิ่นจะให้เรา
มันสิอันตรายต่อทั้งแม่และน้องเลยเนาะ
มันแต่เพศหมอเพิ่นแนะนำแบบนี้เราอ่ะ
ดูเบิ่งแน่น่ะปลาฉลามนี่
เมื่อยนำเพิ่นเด
บ่ข้อยย้าน้
เนาะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ฮะ
เขาไม่ถึงหอกยาเอาไปไปเอาอยู่เหรอไว้คืน เบิดก็ไปโตอีกแล้วว่ะเพิ่นบ่ให้ขาดยาแล้วว่ะ
อืม
อืม
มีแต่กินยาไปเรื่อยๆแน่เนาะเอ้ยเนาะ
มีแต่เฮ็ดแบบนี้แล้วลามสู่ไว้ก่อนกินยาไปเรื่อยๆเพราะว่า
แล้วว่าชื่อตะนางเราว่าสารไพ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิชื่อตะนางว่าขังทางนี้เราอ่ะ
แม่นๆ
ขังทางนี้มันลงทางนี้ว่ะ
อืม
ข้างเรือนนั่นบ่
ขังกันทางชาญเพิ่นโดดนั่นขัง
บ่คันว่าสมมุติว่ามีเงินผู้ใหญ่เนาะในความคิดของลูกคิดว่า อ้อมเบิดรั้วหั้นแหมให้สูงๆโลด ถ้าว่าคนมันอยากโดดน่ะเรือนน่ะมันโดดง่ายอยู่แล้ว
อืม ว่าโอ้ย
เออค่าแหน่ค่าตะนางเนาะ
สมมุติว่า
อืม
อ้อมทางเรือนบัดเพิ่นสิบ่กระโดดทางโป่งเยี่ยมบ่
ไม่ลืมเอาหมากมา หมากมาเคี่ยวเข้าหมากนะ
มายัง
หมากเคี่ยวเข้าหมาก
อ
บ่เคี้ยวหมากอะมันืขี้ร้ายเขี้ยวแดงคือคนเฒ่าเด้อ
ม แต่สิมามาฝากแม่เฒ่าบ่
เมื่อเอาอัน เอา กาบมันมาถูแขวขาว
อืมมันมันสู้ยาสีฟันได้บ่น้องเอ้ย
อืม
มันก็บ่ยากชื่อแบบว่านั่นดิ
เนาะ เออ มันก็บ่ยากซื้อยาสีฟันแล้วเนาะ
เพิ่นบ่ให้บ่แล้วหมากเพิ่นปลูกไว้โซหน้าบ้านเพิ่นได้นั่น
บ่ให้
เจ้าดอกไม้
บ่
ไปตัดขายอยู่เป็นพวกพวก
ทางเราลงมาเลยไปฮักเอาดอกไม้อันเขาปลูกมันนะไปใส่ถุงยางอ่ะสิหาหกอันหาหกคู่
เออเพิ่นขายเจ้าบ่สิเอามา อืม
ลงลงอยู่จะลงอยู่ใช้ระบ่น่ะไปเด็ดเอาดอกไม้เขาใส่ถุงยางมา
อืม
อืม
จ้ายังมีแต่เห็นนี่ไร่น้ำหนาห้าหนาหิ่งเขานะ
อืม
ก็
จะเอาทั่วทีปทั่วแดนไหมเพิ่นจับ
มีอยู่บ่เงินเงินบาทนั่น
มาเพื่อนเขาทำดิเขาทำในแม่ใหญ่ดิ
บัดบัดสิว่านอน
เออ
โรงงานดิ
เฮือนแม่ใช่หน้าบัดเฮือนน่ะบัดมีแต่เฮ็ดดุดมีแล้วว่ะ
อืม
อ๋อ
ถึงชาตินั้นยังได้งูหุ่นงูวี่แล้วว่ะ
อืม
ยังตกกับรถมีเขาไม่ได้เหรอตัวชิด
แม่นแล้ว
เนาะคนมันเป็นเนี่ยนี่แหละ
อืม
ของนั้นคนอยากไปอยากหนีเนาะมันโดดยาก
เออคนจากนี้ไอ้ถึงว่าระวังเบิดคืนคืนแล้วว่ะ
เพิ่นจนว่าบ่ได้หลับได้นอนติ
เออ
เพิ่นก็บ่ได้อยากหลับได้เนาะจังตู้สิจังเฝ้าเนาะ
อีกครับ
อ๋อสงสัยเพิ่นมี
ขันตู้ชิดไปคืนเดียวยังบงตาลำเลยเราตู้ชิด
สงสัยเพิ่นเห็นน้องมะนาวนี่มีท่าที
<laughs> ไม่ได้นอนแต่คืนนี่แล้วว่ะ
อืม
แบบเป็นกระวอกกระแวกบ่หลับบ่นอนเนาะเลยบ่กล้า
อืม บ่กล้า
บ่กล้ารับเด้อเนาะ
ไปเลยเนาะอยู่สองคนวะเนาะ
แม่น
สองคนก็แม่ติ้งนุ้ยหาว่าเราวัดผู้ไปอยู่เผายกไปรับมันออกกลางคืนยังยกแล้ว
ดูกันหลายคนยังสิว่า
หลายคนยังว่าช่วยกันเฝ้ากัน
ยากัน เปลี่ยนกะกัน
ยัน
ยามเนาะเปลี่ยน
เออ
ยันดึงหันดึงหนีน้ำหันนั่นแม่เจ้าหน้ากับพ่อแล้วแล้วเนาะหันขายหันขายเพิ่น
กะกันเนาะ
แม่นแล้วของเพิ่นแฮ่งหลายซ้ำ
เครื่องของเครื่องขายเพิ่นว่า
อืม
ของมันแห้งหลายตึกพวกใหญ่
อยู่อยู่เป็นร้านค้าเนาะ
เออ
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะอาการของเพิ่นนี่ ว่าไข้อะคือบ่ไข้เนาะ
แม่นแต่อาศัยยานะกินไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นมีแต่อาศัยยากินไปเรื่อยๆ
กินไปเรื่อย
กินเบิดปีนี่สิบ่ไข้บ่
แหละ
ขันเป็นปีเป็นชองพุ่นนี้ล่ะตัวชิด
เออในนั่นแหละ
ตาเพิ่นแพทย์หมอเพิ่นเว้าได้ว่า
ที่แรกนี่เนาะเราคิดในความคิดของเรานี่ว่าทางน้องมะนาวนี่สิปัวปัวดีไว้กว่าน้องสา บัดเบิ่งคักๆแล้วน้องสาและสิเซาก่อน
แม่น
เบิ่งคักๆแล้วนะ
อันนั้นขันหมอพุทธเวชก็เว้าอยู่เหรอตัวชิดขันนั้นขันพันคนพันหยังคือตึอันนี้ ตีหันตีนี่ก็น้องชาพัด เช้าเหรอวะ
อืม
ขันตีพุ่นนี้นี่บัดเว้าหยังฮู้จักบ่ได้โคเพศสิ
อืม
ที่แรกก็คิดว่าน้องสานี่คือสิแบบ
งึดนะ เนาะ ก็เพศนั่นสิงึดนี่แล้ววะ
แม่นๆ
มันยังฮู้เบิด จึงว่าด้วยจิตใจคือว่าเฮ็ดเอาบ่ได้ได้เขาว่า ตัว
บ่บ่เฮ็ดเอาดอกบ่มีไผอยากเฮ็ดดอก
เนาะ บ่เฮ็ดเอา
มันเป็นนำประสาทนี่แล้ว
หมอหมอก็งงบ่นะ
หมอก็งงนะหมอจึงว่างงมันยังฮู้เบิดบัดน้องชาบ่ได้ฮู้ว่าหยังเนาะ
อา เออ แม่น
ก็สิว่านี่
น้องสานี่คุมสติตัวเองบ่ได้บ่จักหยัง
เออ เออขันกัดหันกัดนี่โลนหันโดนนี่อันนี้บ่ได้โลนหยังมีแต่อยากไปกับอยากหนีกับโดนหันโดนนี่กับอยากไล่หันไล่นี่
แม่นๆ
อืม
ทางเราคิดว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเอาแต่ว่ามันเป็นนำประ
อืมบ่เฮ็ดเอาประสาทแน่เนาะประสาทมันคือกัน
ประสาทเพิ่นเนาะ เออเพิ่นก็เป็นชาวเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดดอกแนวนี่ไผก็อยากอยู่ม่องๆแม่งๆไปนั่นแหละเพิ่นก็อายคนอยู่ บ่มีไผอยากเฮ็ดดอกมันก็เป็นประสาทเพิ่นเองเนาะ
ผู้ว่ามานำได้มื้อนี้เพิ่นน่ะสิได้ผู้ว่าว่ะยังรถเด้เพิ่นน่ะ
น่ะ เออ
มามชาวเด้อน่ะ
อืมผู้บ่าวอันนั้นบ่ผู้บ่าวสาวเลอบ่
ผู้ว่าชาวเด้อแล้วว่าเขาต
อ๋อ
ผู้ว่าเพิ่นชาวเด้อจนหัวว่าผมมันโตชานเด้
เออ
หัวได้เนาะบ่เคยเห็น
เออเพิ่น
มานำจักคนน่ะนะ
ว่าผู้หนึง
มันเป็นมาดื้อเลยมามาหาอยู่มุกหา
นะ
ผู้บ่าวเพิ่นเอง
เออผู้ว่าเพิ่นเองไปมันชาวเด้อบัดนี้
เออ วายผู้บ่าวบ่ชั้นตูนซ่านให้เพิ่นเห็นนั่น
ได้โตบ่ขบวนนี่ก็ไปชาวเด้อได้บัดเนาะ
เออ
เจ้าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า เจ้ามีแต่แล่นหนี
ไปแค่รอแทนที่คือมีชื่อ
น้องฮ้อนใจคือหม้อแล้วมาชงชื่อบ่น่ะ
อืม
มาชงชื่อบอกเขาไปจักควบไม่ว่าไหม
เอา
มันบ่จะควมอยู่ว่าแม่เพิ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวยัน
อา
เดี๋ยวอัน
ว่าเพิ่นหนีเจ้ามีแต่แล่นเนาะ
แม่ติ๊งนุ้ยว่าผู้ว่าชาวเด้อว่ะ
อา
อืม
อืม
ตัวเอ้ย
นะตัวติ
แต่จริงแม่นผู้บ่าวเจ้าเนาะ
แม่
โอ้ยเว้าไปทั่วทีปเนาะผู้บ่าวผู้หนึ่งเว้าให้ผู้หนึ่งคนหนึ่ง
เพิ่นบอกอยู่ไปเบิ่งเด้อผู้ว่ามันรถน่ะเพิ่นน่ะไปเบิ่งรูปเพิ่นน่ะผู้ว่าไม่ลงจากรถแล้วผู้ว่าน่ะอายผู้ชาวเล่น
เออ เออ เพิ่นเพิ่นเว้ากันว่าคือเฮานี่บ่เพิ่นเว้าไทยบ่
มาใส่
เว้าไทย เออ
อ่าค่ำมืดเอื้อยก็สิเมื่อก่อนเด้อน้องมะนาวเด้อ
เออมื้ออื่น
มื้อหน้าพุ่นใดสิมาดินนำใหม่
มื้ออื่นสิมาหาอีกสิให้มาบ่
สบายดีเด้อแม่เด้อเมื่อก่อนแล้ว
มาสบายดี
เออ
เนาะโอ้
อ่ะ
สบายดี
ยเนาะจักว่ามา
อยากไปเบิ่งน้อง
เด้อเอื้อย
ไวขนาด
ช้าว่าที่แบบเบิ่ง
แกงสุกแล้วบ่หอยนั่น
แม่น
ยังอยู่หากะเก่ง
เอาไปเบิ่งซั่นเขาเบื่ออันติดหมอ
ไปไปไป
สบายดีอ่ะ
แล้วบ่จักอ่าสบายดีเดี๋ยวสิมาเยี่ยมเพิ่นอีก
โดยโดยโดยสบายดี โอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้เด้อ
เออ โอเคพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ
มา
ค่ำแล้วให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาดิดน้ำน้องมะนาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็
เพิ่นว่า เขาบอกชื่อบ่กล้าขึ้น
ฟัง เพิ่นก็พามาไวเนาะเพราะว่า เพิ่นเล่นเนาะ
มีเลย
เพิ่นเล่นหนี
เล่นเลย
เขาก็บอก
คือเพิ่นเคยเล่นนี่แหละเนาะเพิ่นก็หาเป็นช่องชั่วโมงเพิ่นจังเห็นเนาะเพิ่นก็เลยพามาเนาะเพิ่นย้าน
โอ้เฮาแนมบ่มือ
เพิ่นย้านอันน้องมะนาว เล่นอีกเนาะเพิ่นก็ เพื่อความปลอดภัยนะเพิ่นก็มาบ้านเฮาเนาะก็เอายามากินบ้านเฮาอยู่บ้านเฮาคือเก่าเพราะว่าอยู่พุ่นมันก็รักษายากเนาะเพราะว่ามีรถมีรางหลายอีกอย่างก็บ่แม่นบ้าน เฮาเนาะจักเพิ่นไปลี้ไปช่อนทางใดก็สิหายากเนาะก็สิหาบ่ง่ายคือหา ในบ้านเนาะเพิ่นก็จำเป็นต้องพามาไว อ่ามืดคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี